เนี่ยมันอาจจะแบบ มันจะต้องใช้ไพ่อย่างเงี้ยล้อไป มันอาจจะโดนตรงเนี้ยขาดได้ นะครับ ก็ต้องให้เขาแบบทำเบาๆอ่ะ ระวังด้วย นะครับ พอแกะตรงนี้ออกมาได้เสร็จปุ๊บเราก็จะกางฝามันออกมานะครับ แล้วก็ปลดสแกนนิ้วเนี่ย ปลดแพสแกนนิ้วออกมา จากนั้นนะครับก็เอาไดร์เป่า นะครับนี่เลนส์เก่าแตก นะครับ แล้วก็เอาเลนส์ใหม่อะครับ ใส่ลงไปแทน แล้วต้องเอาตัวนี้ออกมาด้วยนะ อันนี้จะเป็นแฟลชนะครับ ต้อง ใส่กลับเข้าไป อันนี้เอา โอเคครับ ขอโทษที มันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วใส่เลนส์ใหม่เข้าไปอย่างนี้ได้เลย ครับพี่